คำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกุมในปี 2567 ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะในปี 2567 เป็นปีแห่งการมีพลังชีวิตที่แข็งแรงแข็งแกร่งมากๆนะคะ คุณจะมีพลังชีวิตในการต่อสู้นะคะ บุกเบิกชีวิตให้มีความ สร้างเนื้อสร้างตัวเป็นปึกแผ่นได้นะคะ เป็นปีของการที่คุณจะมีโอกาสดีๆนะคะ มีโอกาสจังหวะหวือหวาในชีวิตในการเติบโตพัฒนาชีวิตไปอีกขั้นอีกระดับหนึ่งนะคะทำให้คุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องการงานการเงินความรักจะมีทิศทางอย่างไรนะคะ ปริมจะนำพาทุกคนไปเจาะลึกกันค่ะ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีกุมในปี 2567 ค่ะชาวลัคนาราศีกุมนะคะในเรื่องการงานนะคะเป็นปีที่ฟ้าเปิดสว่างไสวให้คุณมากๆนะคะในเรื่องการงานอะไรที่คุณเคยสร้างไว้นะคะมันไม่เข้ารูปเข้ารอยงานของคุณมันชลมุนวุ่นวายนะคะปีนี้จะเป็นปีที่เรื่องการงานของคุณเข้าล็อกมากขึ้นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นสามารถต่อยอดได้พัฒนาได้ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะใครที่ทำงานออฟฟิศทำงานประจำอยู่นะคะจะมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องการงานลักษณะงานคุณจะแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นคุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอแบบ ทำงานในบริษัทแล้วรับผิดชอบงานมั่วไปหมดหลายหน้าที่นะคะตกลงงงว่าตัวเองทำตำแหน่งหน้าที่อะไรกันแน่แบบนี้นะคะเพราะดูแลไปซะทุกเรื่องเลยแบบนี้ทำให้คุณเหนื่อยหนักนะคะปีนี้จะเป็นปีที่เจ้านายผู้ใหญ่เห็นศักยภาพของคุณและทำให้คุณนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือรับหน้าที่ที่สำคัญเพิ่มขึ้นนะคะคุณก็จะได้รับโปรเจกต์ดีๆนะคะมีผลงานดีๆนะคะแล้วก็เจ้านายผู้ใหญ่จะเอ็นดูคุณนะคะทำให้เรื่องการงานของคุณน่ะมันอยู่ในจุดที่มีความโชคดีมากขึ้นค่ะหากใครนะคะที่ทำงานออฟฟิศทำงานประจำแต่ว่ามองหาการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะปีนี้เป็นโอกาสดีเป็นโอกาสทองเหมือนกันในการเริ่มธุรกิจส่วนตัวของคุณนะคะแต่แนะนำว่าให้ทำธุรกิจส่วนตัวที่เริ่มจากความรู้ความสามารถพิเศษนะคะของคุณเท่านั้นนะคะหรือเป็นการขายวิชาความรู้ของตนเองโดยที่ไม่ต้องเอาเงินไปลงทุนไม่ต้องเอาเงินไปซื้อของมาสต็อกหรือเอาเงินไปเช่าร้านหน้าร้านอะไรแบบนี้ไม่แนะนำนะคะเน้นในการจับเสือมือเปล่านะคะทำอะไรที่ไม่ต้องเอาเงินไปลงทุนดีที่สุดในจังหวะนี้ของคนลัคนาราศีกุมค่ะส่วนคนที่ทำงานข้าราชการนะคะปีนี้เป็นปีที่ผู้ใหญ่เจ้านายเอ็นดูคุณมากเลยนะคะเป็นปีที่เดินตามผู้ใหญ่แล้วคุณจะมีโอกาสดีๆนะคะได้ทำหน้าที่ดีๆได้ตำแหน่งดีๆนะคะเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเป็นจังหวะที่เจ้านายผู้ใหญ่นะคะดึงคุณไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นมีโอกาสมีลู่ทางเติบโตได้มากขึ้นค่ะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่สามารถที่จะขยับขยายธุรกิจเดิมของคุณได้นะคะสามารถต่อยอดในธุรกิจของคุณได้ไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ธุรกิจของคุณที่ทำเนี่ยอาจจะเคยทำมาแล้วมันเป็นกราฟที่แบบไม่ได้หวือหวานะคะเป็นกราฟที่แบบมาได้เรื่อยๆนะคะปีนี้จะเป็นปีที่การงานของคุณเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันนะสามารถต่อยอดแตกแขนงไปได้นะคะแต่ไม่แนะนำให้ทำธุรกิจอื่นเพิ่มเติมที่คุณไม่ได้ทำอยู่แล้วไปลงทุนกับมันเพิ่มนะคะอย่างเช่นคุณอาจจะรู้จักคนหน้าใหม่เพื่อนใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วเขาแนะนำให้คุณไปลงทุนอย่างนู้นอย่างนี้โดยที่เขามีความรู้แต่คุณไม่มีความรู้ด้านนั้นนะคะไม่แนะนำให้คุณไปลงทุนอะไรที่คุณไม่มีความรู้ความถนัดเลยจะเป็นการเสี่ยงที่สูงมากในปีนี้เพราะคุณมีวิบากกรรมในเรื่องการเงินอยู่นะคะหากคุณไปลงทุนเนี่ยคุณจะจมทุนได้จมเงินไปกับเขานะคะหรือการถูกหลอกถูกโกงได้นะคะปริมไม่ได้บอกว่าเพื่อนใหม่ของคุณหรือคนรู้จักใหม่ของคุณไม่ดีนะแต่คือภาวะนี้นะคะเป็นจังหวะที่คุณมีความเสี่ยงในเรื่องการเสียเงินสูงนะคะจึงควรระวังไว้นะคะไม่ว่าแบบมาในรูปแบบไหนก็ตามก็คือระวังไว้จังหวะนี้ของคุณเป็นจังหวะที่มีโอกาสเสียเงินเสียทองนะคะเป็นจังหวะที่ราหูค้นทรัพย์อ่ะเป็นจังหวะที่แบบมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินหรือจมทุนได้นะคะดังนั้นต้องระวังนะคะในการใช้เงินนะคะต้องระวังมากๆเลยหากต้องการใช้เงินนะคะหากต้องการมีการลงทุนเงินนะคะต้องเข้มงวดกวดขันบริหารดีๆจัดแจงดีๆนะคะตรวจเข้มเลยนะคะเป็นจังหวะที่คุณต้อง บริหารจัดการในเรื่องการงานของคุณให้ดีอะถ้ามันต้องมีการใช้เงินสูงนะ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีกุมในปี 2567 ค่ะเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะคะย้อนไป1ปีในปี 2566 นะคะเป็นจังหวะเรื่องการเงินที่ชลมุนวุ่นวายอลหม่านมากนะคะเพราะว่าได้เงินมาก็จ่ายออกไปแบบ ฉับพลันทันด่วนนะคะมีเรื่องที่ต้องจับจ่ายใช้สอยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ใช้เงินไปกับการเดินทางไปกับสังคมเพื่อนฝูงนะคะแบบว่าเรื่องการเงินเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะคะเนื่องจากว่าในปีที่แล้วนะคะดาวการเงินไปกุมกันกับดาวบาปประเคราะห์ถึง2ดวงนะคะตามปฏิทินโหราศาสตร์นิรายนะลาหิลีนะคะดาวพฤหัสเนี่ยดาวการเงินของคนลัคนาราศีกุมนะคะมันไปกุมกันกับราหูนะคะและไปกุมกันกับดาวมฤตยูนะคะที่ยังอยู่ในเรือนราศีเมษทำให้เรื่องการเงินเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะเพราะว่าเจอราหูค้นทรัพย์นะคะแต่ว่าในปีนี้ปี 2567 นะคะราหูนะคะได้โคจรย้ายออกนะคะจากเรือนสหัชชะนะคะเรือนเพื่อนฝูงเนี่ยเข้าไปสู่ในเรือนกระดุมพระคือเรือนการเงินเองนะคะของคนลัคนาราศีกุมด้วยนะคะหมายความว่าราหูก็ยังค้นทรัพย์คนลัคนาราศีกุมอยู่นะคะ โดยการค้นทรัพย์ของมันนะคะจะมีผลในเรื่องของการที่ระวังการมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะมีภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมเข้ามาที่จะต้องจ่ายรายเดือนนะคะแล้วมันก็หนักอกหนักใจนะคะระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินนะคะถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องการเงินนะคะเช่นถ้าเพื่อนบอกค่อยหารเงินกันระวังเลยจะไม่ได้เงินคืนนะคะมีเพื่อนหน้าใหม่ที่เข้ามารู้จักคุณนะคะแล้วเขาก็ขายฝันคุณแนะนำคุณให้คุณไปลงทุนอย่างงู้นอย่างนี้โดยที่คุณไม่มีความรู้ไม่มีความถนัดอะไรเลยและได้เงินมาแบบง่ายๆดอกเบี้ยแบบก้อนใหญ่ๆอะไรแบบนี้คุณจงพึงระวังไว้ให้ดีเลยว่ามันไม่มีอะไรได้ง่ายขนาดนั้นถ้ามันได้ง่ายขนาดนั้นเขาจะมาบอกคุณทำไมนะคะเขาจะมาให้คุณลงทุนทำไมทำไมเขาไม่ลงทุนคนเดียวแล้วได้เยอะคนเดียวเขาจะมาบอกคุณทำไมนะคะ มันไม่มีจริงนะคะอะไรที่ได้ที่เราลงทุนแล้วมันจะได้มาเป็นกอบเป็นกำง่ายๆนะคะให้พึงคิดไว้เลยว่ามันคือการโฆษณาชวนเชื่อนะคะหรือการที่คุณเอาเงินนะคะไปลงทุนกับธุรกิจที่คุณไม่ได้มีความถนัดมันก็ระวังเรื่องของการจมทุนนะคะไม่ได้ทุนคืนกลับมาแล้วก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะคะว่าเมื่อไหร่ธุรกิจจะดีขึ้นสุดท้ายก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะต้องระวังเรื่องพวกนี้ให้ดีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมเพราะคุณกำลังเจอวิบากกรรมในเรื่องการเงินอยู่ทั้งปีนะคะปี 2567 นั่นเองนะคะแต่ว่าฟ้าก็ไม่ได้ใจร้ายกับคนลัคนาราศีกุมมากจนเกินไปนักนะคะแม้ว่าจะมีเกณฑ์ที่เสียในเรื่องการเงินมีกรรมในเรื่องการเงินนะคะแต่ก็มีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องการเงินให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเนื่องจากวันที่1พฤษภาคมปี 2567 นี้เป็นต้นไปนะคะจะมีดาวพฤหัสนะคะดาวเจ้าเรือนการเงินของคนลัคนาราศีกุมเนี่ยเขาโคจรย้ายออกจากเรือนที่อยู่ในราศีเมษตอนนี้นะคะไปอยู่ในเรือนราศีพฤษภนะคะในเรือนพันธุนั่นเองนะคะการที่ดาวพฤหัสนะคะเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยก็จะได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่ว่าปทุมเกณฑ์นะคะเกณฑ์นี้จะทำให้คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินนะคะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่นะคะจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินนะคะผู้ใหญ่ชี้ช่องทางในการทำมาหากินหารายได้ใหม่ๆที่คุณจะได้รับเงินพิเศษพิเศษนะคะขยายช่องทางการเงินของคุณนะคะหรือได้รับเงินเดือนที่เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะปีนี้นะคะเป็นปีที่คุณจะมีรายจ่ายที่สูงนะคะทำให้เครียดเรื่องการเงินได้นะคะถ้าคุณไม่ไปลงทุนและจมทุนนะคะหรือว่าถูกหลอกถูกโกงนะคะมันก็จะไม่ได้เครียดมากจนเกินไปนะแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะนะคะทำให้คุณรู้สึกต้องอยากหาเงินได้เยอะๆมีความโลภอยากที่จะทำเงินได้เยอะๆนะคะก็จะขยายช่องทางในการหาเงินของตนเองได้นะคะก็จะเป็นปีที่สามารถที่จะหาเงินใหม่ๆมีเงินเดือนดีๆใหม่ๆได้นะคะเป็นจังหวะที่มีวาสนาเรื่องการเงินเข้ามาเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมีรายจ่ายเสียไปอย่างเดียวก็จะมีได้เติมเพิ่มเสริมเข้ามาด้วยค่ะสำหรับคนลัคนาราศีกุมในปี 2567 ค่ะ